นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบันทึกประสบการณ์การใช้งานอุปกรณ์แล้ว อยากจะมาบันทึกไว้นะครับ เพราะว่า มันใช้แล้วมีความสุขครับ แล้วก็ตัวนี้มันใช้ดีครับ เพราะใช้ดีก็เลยมีความสุขนะครับ ก็เลยอยากมาบันทึกไว้ จริงๆเมาส์ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมาตั้งแต่แรกนะครับ พอดีไปเห็นที่ร้าน JIB นะครับ ตอนนั้นคิดว่ามันเป็นเมาส์แบบมีสาย ก็เลยซื้อมา พอซื้อมาปุ๊บตอนแกะกล่องปรากฏว่าอ้าวมันเป็นแบบไร้สายเฉยเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจจะซื้อแบบไร้สาย แต่ก็ ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ พอใช้งานปุ๊บปรากฏว่ามันดีนะครับ ใช้งานดีมากเลย ก็เลย จะเอามาเล่าบันทึกไว้ในคลิปนี้นะครับ เพื่อ คุณผู้ชมบางท่านที่กำลังสนใจหาเมาส์ไร้สายนะครับ ดีๆ สักตัวหนึ่งไปไว้ใช้งานนะครับ ผมก็ แนะนำตัวนี้เลย อันนี้ใช้แล้วดีจริงๆนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้าง เนี่ย มัน ไม่หนักไม่เบากำลังดีนะครับ น้ำหนักกำลังดีเลยพอดี เพราะว่าอันนี้ผมใส่แบตเตอรี่ที่เป็น rechargeable battery ด้วยนะครับ ก็คือมันจะหนักกว่าเดิมนิดหน่อย ใช้แบตเตอรี่ขนาด 3A นะครับ 2 ก้อนตรงนี้ แล้วก็ตัว dongle ของมันเนี่ยจะอยู่ข้างในตรงนี้ อันนี้เป็นเมาส์ไร้สายที่ต้องใช้ dongle นะครับ ต้องใช้ USB ตัวหนึ่งเสียบนะครับ ไร้สาย แล้วก็ ที่ตัวมันเองเนี่ยมันมีปุ่มสำหรับเปิดปิดด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ ปกติเราก็จะปิดไว้เวลาเราพกพานะครับ แต่ว่าต่อให้เราเปิดแต่ถ้า dongle มันไม่ได้เสียบเนี่ยมันก็จะ ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวสักพักมันก็จะดับของมันไปเอง มันก็จะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะครับ เนี่ยเวลาที่เราไม่เสียบ dongle เดี๋ยวสักพักมันก็จะดับไป หรือว่าอันเนี้ยเหมาะกับ เวลาที่เราใช้งานแล้วเราไม่ได้ปิด คอมพิวเตอร์ หรืออาจจะ ใช้งานเสร็จแล้วก็ลุกออกจากคอมเลย โดยที่เราไม่ต้องมาพะวงไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยว่ามันปิดหรือยัง อาจจะไม่ต้องมาคอยเปิดปิดตลอดเวลานะครับ ต่อให้เราเปิดไว้แล้วก็เอาวางไว้เฉยๆเนี่ย มันก็จะอยู่ในโหมดประหยัดพลังงานของมันอยู่ดีนะครับ ซึ่งมันก็ ตั้งแต่ผมใช้งานมาเนี่ยไอ้เจ้าแบตเตอรี่ตัวเนี้ย2ก้อนเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นมันหมดเลยนะครับ น่าจะสักพักใหญ่ๆแล้ว ก็ถือว่าประหยัดแบตเตอรี่ได้พอสมควร หรืออาจจะเป็นเพราะอีกอย่างหนึ่งผมใช้แบตเตอรี่ของ ตัวนี้ด้วยนะครับ ที่มันความจุค่อนข้างเยอะ มันก็เลยใช้ได้นาน ตัวนี้นะครับ ENELOOP ตัวนี้ ใช้ได้นานเลย ส่วนรูปลักษณ์ก็สวยดีนะครับ สวยดี ตรงนี้เนี่ยมันจะ ด้านๆ สัมผัส นุ่มๆนะครับ สัมผัสนุ่ม สัมผัสแบบ มันจะ ไม่เหมือนการจับพลาสติกแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ จะไม่เหมือนตรงส่วนนี้ จะไม่เหมือนตรงนี้ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะ เหมือนเรากำลังถูผ้ากำมะหยี่อยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ตรงเนี้ย feeling touch ดีมากๆเลย ส่วนตรงนี้ก็โอเคนะครับ ก็ปกติดี มียาง ให้มัน หนืด ให้มันหนึบติดมือเราด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เหนียวนะครับ ตัวนี้ไม่เหนียว ส่วน dot per inch ตรงนี้นะครับ หรือว่า DPI ตรงนี้เนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วว่าปรับไว้ หรือว่าปรับได้กี่ระดับ แต่ว่าปกติผมก็จะใช้ DPI ที่ต่ำที่สุดนะครับ ก็คือประมาณ 800 DPI นะครับ ผมก็จะตั้งไว้ปรับต่ำที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้มีปุ่มพิเศษอื่นๆนะครับ ไม่ได้มีปุ่มทางขวามือตรงนี้เอาไว้ forward backward นะครับ ไม่มีปุ่มอื่นเลย เป็นแค่เมาส์ธรรมดา ที่มีฟังก์ชันการใช้งานแบบพื้นฐานเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่า ใช้แล้วมีความสุขก็เลย ถือโอกาสนำมาบันทึกความ ทรงจำนี้ไว้นะครับ มาบันทึกความสุขนี้ไว้ แล้วก็เผื่อคุณผู้ชมกำลังสนใจหาเมาส์สักตัวหนึ่งที่ใช้งานดีๆไปใช้นะครับ ตัวนี้ไม่แพงมาก คิดว่าน่าจะประมาณ 200 นะครับ ประมาณ 200 นิดๆ ผมจำยี่ห้อไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ชื่อยี่ห้อหรือเปล่านะครับ ARROW-X ก็จะมีรูปแบบนี้อยู่ ARROW-X น่าจะยี่ห้อมันแล้วล่ะครับตัวนี้ อันนี้ก็น่าจะชื่อรุ่นนะครับ YDK-E 1800 นะครับ wireless mouse ตัวนี้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่มี ยางพลาสติกอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นแค่ ยางเป็นแค่พลาสติกเฉยๆนะครับ ไม่ได้มียางกันลื่นกันอะไรนะครับ เป็นแค่พลาสติก จริงๆมันก็มีข้อดีนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้เมาส์มาค่อนข้างเยอะ เวลาที่โดยเฉพาะเมาส์ gaming บางอันเนี่ยที่เป็นแบบ macro นะครับ มันจะมียางตรงนี้ มันจับกระชับก็จริง แต่ว่าพอใช้งานไปพักใหญ่ๆเนี่ยปี 2 ปีมันก็จะเริ่มเสื่อมสภาพ แล้วมันก็จะเหนียวนะครับ มันเหนียวเวลาโดนเหงื่อโดน สิ่งสกปรกต่างๆ ก็จะเหนียวนะครับ โดนฝุ่น ซึ่งอันนั้นมันก็ มันเป็นข้อพิจารณา แต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่มีแบบนั้นนะครับ จะไม่มีปัญหาแบบนั้น มันเป็นแค่พลาสติกธรรมดา แล้วก็เอาผ้าถูธรรมดาได้เลย เช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับ การดีไซน์ก็โอเคนะครับ นี่วางแบบนี้ มันจะมีนิ้วก้อยกับนิ้วนางให้วางตรงนี้ นิ้วกลางกับนิ้วชี้ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็จะจับแบบนี้ ก็เอานิ้วนางเนี่ยคลิกขวา นิ้วชี้คลิกซ้ายแบบนี้นะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะจับแบบนี้ ก็เหลือแค่นิ้วก้อยที่เอาไว้ตรงนี้ ส่วนใหญ่จะคลิกขวาด้วยนิ้วนาง ก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คน แล้วแต่คนถนัด นิ้วกลางก็ไว้ใช้สกรอลอย่างเดียวตรงนี้ โอเค ก็เป็นบันทึกอีกหนึ่งบันทึกนะครับ บันทึกความสุข บันทึกความทรงจำ หลังจากการใช้งานอุปกรณ์ IT ที่เราทุกคน เราส่วนใหญ่แล้วกันครับ เราส่วนใหญ่น่าจะต้องได้เคยจับสักครั้งหนึ่งในชีวิตแน่นอนครับ นั่นก็คือเมาส์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเมาส์แบบไร้สายนะครับของ ARROW-X YDK-E 1800 นะครับ มีสวิตช์เปิดปิด off on อยู่ตรงนี้นะครับ dongle อยู่ด้านใน แต่ว่า LED ตรงนี้มันเป็นสีแดงนะครับ มันไม่ใช่อินฟราเรด ดังนั้นอันนี้อาจจะต้องพิจารณานะครับว่าเวลาเราไปซื้อเนี่ย เราอยากได้สีแบบนี้หรือเปล่า โอเค ร่วงนะครับ อันนี้มันแค่เป็นช่องใส่เฉยๆ ถ้าออกมาก็ร่วง <laughs> ไม่ได้มีที่ล็อกไม่ได้มีอะไรนะครับ ไม่ได้มีแม่เหล็ก อันนี้อาจจะแยงตา หรือว่าอาจจะเวลาใช้งานในห้องประชุมหรือว่าอะไรแบบนี้ครับ เราอาจยกขึ้นเนี่ยก็ระวังแสงมันแยงตาท่านอื่นๆด้วยนะครับ เวลาแสงมันจะแยงตาได้ เวลาเรายก เวลาใช้งานในที่คนเยอะๆนะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวนี้มันไม่ได้เป็นแบบคลิกเงียบนะครับ มันเป็นแบบธรรมดา นี่แบบนี้นะครับ มันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการใช้งานในที่ที่คนเยอะๆเท่าไหร่ มันเป็นเมาส์แบบธรรมดาที่เป็นฟังก์ชันการใช้งานแบบธรรมดานะครับ แต่ว่าก็คุ้มค่าตัวมันอยู่นะครับ เพราะว่าใช้งานปุ๊บก็รู้สึกดีนะครับ เวลาเราเลื่อนเมาส์เนี่ย แล้วทิศทางการเลื่อนของเคอร์เซอร์บนหน้าจอบนเดสก์ท็อปของเราเนี่ย มันก็ค่อนข้างสัมพันธ์กันนะครับ ไม่ค่อยแหวกแนวสักเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีเมาส์บางอันเนี่ยเขาเอาเซ็นเซอร์เลเซอร์มาไว้ด้านล่างบ้าง ด้านบนบ้างอะไรแบบนี้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าการดีไซน์ของเมาส์แต่ละรุ่น ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนใช้งานจะถนัดไม่เหมือนกันอีกด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ตรงกลางตรงนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่กับการรีวิว แล้วก็การบันทึกความสุขความทรงจำ จะเป็นอุปกรณ์อะไรนั้นก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ